ดูสิ ไปได้อะไรมา หมูปิ้งได้อะไรมา ไหน อวด นี่คือการอวดนะคะ นี่คือการอวดนะคะ ทุกเช้าจะออกไปข้างนอก ก็มีป้าใจดีให้ปาท่องโก๋มา ได้มาแล้วก็มาอวดเขา <laughs> ได้มาแล้วก็มาอวด อ่ะ อวด อวดเข้าไป ไม่ยอมวางเลยอะ นั่นได้อะไรน่ะ ไม่ได้อะไรกับเขาเลย ไม่ได้อะไรกับเขาเลย ทำตัวน่ารักขี้อ้อนไม่เป็น แต่นี่คือขี้อ้อน ทั้งวันไม่กิน คาบไปแบบนี้แหละทั้งวัน ไม่กินค่ะ เขาก็จะคาบแล้วก็ไปวาง แล้วก็ไปเฝ้า คนอื่นเข้าใกล้ก็จะหวงแบบเนี้ยทั้งวัน ภูมิใจหลาย ภูมิใจเหลือเกิน ได้ปาท่องโก๋มาภูมิใจเหลือเกิน